สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูชน ชนทิชาเชื้ออ่อนนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปทบทวนบทเรียนกัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน คุณครูชนมีเพลงของคุณครูโอในเรื่องของมาตราตัวสะกดมาให้นักเรียนได้ฟังนะคะ นักเรียนพร้อมจะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้ว เด็กๆคงจะตอบคุณครูชนได้แล้วใช่ไหมคะว่า มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มีอยู่กี่มาตราเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนบทเรียนของเรากันนะคะ บทเรียนในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความหมายของมาตราตัวสะกดก่อนนะคะ มาตราตัวสะกด ตัวสะกดเป็นพยัญชนะที่ใช้บังคับเสียงท้ายคำ หรือพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระ และมีเสียงผสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด เก้ามาตราคือ หนึ่งเลยนะคะ มาตราแม่กอกานะคะ มาตราแม่กอกานี้จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาดูในมาตราที่สองนะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราก็จะมีมาตราแม่กง มาตราแม่กม มาตราแม่เกย และก็มาตราแม่เกลนะคะ นี่คือมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราที่เราเรียนรู้ผ่านไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูอีกสี่มาตรานะคะ คือมาตราแม่กบ มาตราแม่กด มาตราแม่กบ และมาตราแม่กล สี่มาตรานี้นะคะ เป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ที่มาตราแม่กบก่อนนะคะ มาตราแม่กบ กบนะคะ เป็นคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และก็คอระฆังนะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะมีสี่ตัวนี้เลยนะคะ มาตราตัวสะกดทั้งหมดที่ผสมอยู่ในคำนะคะ ก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังนั่นเองนะคะ นั่นคือมาตัวสะกดในมาตราแม่กบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูคำศัพท์ที่คุณครูชนนำมา ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะมาตราแม่กบ คำว่าก้อนเมฆอ่านว่าก้อนเมฆเวลาเขียนเป็นคำอ่านคอระฆังจะออกเสียงเป็นกอไก่สะกดนะคะ ต่อไปนะคำว่าภาคภูมิ อ่านว่าภาคภูมิ บวกเลข อ่านว่าบวกเลข พญานาค อ่านว่าพญานาค เทคนิค อ่านว่าเทคนิค นกเงือกอ่านว่า นกเงือก สุนัข อ่านว่า สุนัข นักเรียนลองสังเกตนะคะคำที่ครูชนนำมาให้เนี่ยนักเรียนสังเกตท้าย ท้ายคำเห็นครับว่ามีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกทุกคำเลยนะคะ และครูชนก็ยังมีตัวอย่างของคำในมาตราแม่กก นะคะเป็นบันไดงู เดี๋ยวเวลาเปิดเทอมเราจะมาเล่นบันไดงูนี้พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเล่นในตอนเปิดเทอมเดี๋ยววันนี้เรามาอ่านคำศัพท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับ คำในมาตราแม่กกกันนะคะ โรค เมฆ ตัวเลข สุนัข นาค ความสุข พัก พยัคฆ์ สมัคร บริจาค วิหก ประมุข ยุ ภาค เทคนิค ประโยค พัก นี่คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กกนั่นเองนะคะ เราจบในเรื่องของมาตราแม่กกกันไปแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนรู้ต่อในเรื่องมาตราแม่กกกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก เป็นคำที่มี มีตัวอะไรสะกดบ้างนะ นั่นก็คือ บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน และก็ฟอฟันนั่นเองค่ะ นี่คือตัวสะกดในมาตราแม่กกซึ่งมีพยัญชนะบอใบไม้ปอปลา พอสำเภาพอพาและฟอฟันเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับคำในมาตราแม่กกกันนะคะเด็กๆช่วยคุณครูชนอ่านอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คำแรกนะคะ ระโมบอ่านว่า ระโมบ รูปภาพอ่านว่า รูปภาพ สรุป อ่านว่า สรุป ทวีปอ่านว่า ทวีป โชคลาภอ่านว่า โชคลาภ กองทัพอ่านว่า กองทัพ ทัพพีอ่านว่า ทัพพี ยีราฟอ่านว่า ยีราฟ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อใน บันไดงูนะคะ บันไดงูเราจะมาเรียนกันในช่วงเปิดเรียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเล่นบันไดงูนะคะ เราจะต้องอ่านคำศัพท์ก่อน เด็กๆมาช่วยคุณครูชนอ่านด้วยนะคะ ยีราฟ ซุป ทัพพี ทวีป รูปภาพ โรค สภาพ สุภาพ ทูป ยุโรป เคารพ คำสาป กราฟ ลาภ เทพ และก็คำว่าสรุป นี่เป็นคำตัวอย่างที่คุณครูชนนำมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้คำที่มีมาตราตัวสะกดในมาตราแม่ กลกันนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดมาตราแม่กล เด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวสะกดในมาตราแม่กลมีตัวอะไรบ้างเอ่ย เชิญครูชนตอบไปพร้อมกับที่ครูชนบอกเลยนะคะ มาตราแม่กล หนึ่งเลยนะคะคือ นอหนู ยอหญิง นอเนน ลอเรือ ลอลิง และตัวสุดท้ายคือ รอจุฬานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกทุกตัวเลยใช่ไหมคะว่า มีตัวอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราแม่ กลใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเกี่ยวกับคำในมาตราแม่กลกันนะคะ เด็กๆต้องช่วยคุณครูชนอ่านและอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ มาตราแม่กล ถนน อ่านว่า ถนน วันเพ็ญ อ่านว่า วันเพ็ญ การบ้าน อ่านว่า การบ้าน อวยพร อ่านว่า อวยพร การเวลา อ่านว่า การเวลา สัญญา อ่านว่า สัญญา ปาวาน อ่านว่า ปาวาน ทมิฬ อ่านว่า ทมิฬ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ต่อไป ที่อยู่ในบันไดงูนะคะ นักเรียนช่วยครูชนอ่านนะคะ อาหาร วาน ปริมาณ วิญญาณ โบราณ บาดาล ประมาณ บำเพ็ญ ละคร มอน บริเวณ รำธาร รำคาญ ศิลป์ นคร และวานรนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่านถูกทุกคำเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ต่อในมาตราสุดท้ายนะคะ นักเรียนทายสิคะว่ามาตราสุดท้ายคือมาตราอะไรคะ ถูกต้องเลยค่ะ มาตราแม่ กดนั่นเองนะคะ มาตราแม่กด ที่มี จุดๆๆเป็นตัวสะกด นักเรียนลองทายสิคะว่ามาตราแม่กดเนี่ยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้างนะ เด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะ นั้นเรามาช่วยกันตอบเลยนะคะ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนามนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และ สอเสือ คำที่มีพยัญชนะที่เราอ่านที่ครูชนบอกไปเมื่อกี้ที่เราช่วยกันตอบนั่นคือคำที่ อะไรคะคำที่มีพยัญชนะดอเด็กจอจานชอช้างสอโซ่ดอชฎาตอปันตักถอฐานทอมันโท ทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีและสอเสือเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเด็กๆตอบถูกทุกตัวเลยใช่ไหมคะเยี่ยมยอดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ที่คุณครูชนเตรียมมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านไปพร้อมกับคุณครูชนนะคะเด็กๆต้องช่วยกันอ่านนะคะ มาตราแม่กด ปีศาจอ่านว่า ปีศาจ วัชพืชอ่านว่าวัชพืช มงกุฎ อ่านว่า มงกุฎ ปฏิเสธอ่านว่าปฏิเสธ ก่ออิฐ อ่านว่า ก่ออิฐ ตักบาตรอ่านว่า ตักบาตร สามารถอ่านว่า สามารถ ญาติมิตรอ่านว่า ญาติมิตร อาวุธอ่านว่า อาวุธ ก๊าซพิษ อ่านว่า ก๊าซพิษ ครุฑ อ่านว่า ครุฑเวลาเขียนเป็นคำอ่านนะคะคอควายรอเรือเป็นคำควบกล้ำเวลาเขียนเป็นคำอ่านต้องนำมาเขียนทั้งคู่เลยนะคะไม่ตัดรอเรือออกนะคะ โอกาสอ่านว่าโอกาส ประกาศอ่านว่า ประกาศ และคำสุดท้ายของตัวนี้นะคะก็จะคำว่าเศรษฐกิจอ่านว่าเศรษฐกิจคำนี้นะคะเราจะเจอตั้งแต่ในเรื่องของพยางค์และคำที่นักเรียนเขียนเป็นคำอ่านจำได้ไหมคะ แล้วนักเรียนเขียนถูกไหมเอ่ย แต่ส่วนมากนักเรียนจะเขียนถูกนะคะเก่งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่เหลือในบันไดงูนะคะ รถ โทษ ก๊าซ ครุฑ กระดาษ ตำรวจ ประมาท ปรากฏ พิเศษ กิเรศมรกต ทรยศ อำนาจ โกรธ ปฏิเสธ เภสัช คำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่ กดนะคะ มาตราแม่กดเนี่ยมีตัวสะกดเยอะกว่ามาตราอื่นๆเลยเห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูชนนะคะก็จะมีคำถาม มาถามเด็กๆเดี๋ยวนักเด็กๆช่วยคุณครูชนตอบด้วยนะคะว่าคำที่ครูชนนำมาเนี่ยคำใดเขียนผิดคำใดเขียนถูกและคำนั้นอยู่ในมาตราแม่อะไรนะคะ เชื้อโรค ลูกโลก นักเรียนว่าคำไหนใส่ตัวสะกดถูกต้องคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คือคำว่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะ เชื้อโรคใส่ตัวสะกดคือคอควายเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ มาตราแม่กกนั่นเองค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมที่สุดเลย ส่วนคำว่าลูกโรค ลูกโรคก็เป็นคำในมาตราแม่กกเช่นกัน แต่ ตัวสะกดใส่ผิด ลูกโรคต้องใส่ตัวสะกดอะไรคะ กอไก่นั่นเองค่ะ ต่อมา เรามาดูคำที่ ข้อที่สองนะคะ ระหว่างคำว่า โอกาส กับโอสถ นักเรียนว่าคำว่าโอกาสกับโอสถคำใดคะที่เขียนถูก ชวนครูชนน้อย ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบ นั่นก็คือ โอสถนั่นเองค่ะโอสถเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่ กดนั่นเองนะคะส่วนคำว่าโอกาส ก็อยู่คำเป็นคำในมาตราแม่กดเหมือนกัน แต่ใส่ตัวสะกดผิด คำว่าโอกาสตัวสะกดต้องเป็นอะไรคะ ถูกต้องเลยค่ะนั่นก็คือสอเสือนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ต่อไปคำว่าวันเพ็ญกับทมิฬ นักเรียนว่าคำใดคะที่เขียนถูก และคำที่เขียนถูกอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะนั่นก็คือคำว่าวันเพ็ญนั่นเองนะคะวันเพ็ญ อยู่ในมาตราแม่กลมีตัวสะกดเป็น คำหน้าคำว่าวันมีตัวสะกดเป็นนอหนูส่วนคำว่าเพนตัวสะกดเป็นยอหญิงเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่ กลนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าทมิฬ ทมิฬนี่ก็เป็นคำในมาตราแม่กดเหมือนแม่กลเหมือนกันนะคะแต่ตัวสะกดใส่ผิดทมิฬตัวสะกดต้องเป็นตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะนั่นต้องเป็นตัว รอจุฬานะคะ คำสุดท้ายข้อสุดท้ายระหว่างคำว่า คำสาป กับทะเลสาบ นักเรียนว่าคำใดเขียนผิด เขียนมีคำใดเขียนผิดไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ ไม่มีคำใดเขียนผิดเลยนะคะคำว่าทะเลสาบ ก็เขียนถูกคำว่าคำสาปก็เขียนถูก คำสาปอยู่ในมาตราแม่กก มีปอปลาเป็นตัวสะกด ส่วนทะเลสาบ เป็นคำในมาตราแม่กดเช่นกันแต่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดเก่งมากๆเลยค่ะยอดเยี่ยมที่สุดเลยเด็กๆของคุณครูชนตั้งใจเรียนดีมากเลยนะคะ ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาต่อไหมคะ นักเรียนทำแบบทดสอบแล้วเนี่ยเป็นไง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้วในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราซึ่งจะมีอยู่กี่มาตราคะ สี่มาตรานั่นเองค่ะนั่นก็คือ มาตราแม่กก มาตราแม่กบ มาตราแม่กล แล้วก็มาตราแม่กดนั่นเองนะคะซึ่งมีตัวสะกดหลายตัวเลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบทดสอบเดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียน ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราก่อนนะคะ มาตราแม่กกนะคะก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควายคอคนและก็คอระฆังเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ส่วนมาตราแม่กบก็จะมีบอใบไม้ปอปลาพอสำเภา พอพานและก็ฟอฟันเป็นตัวสะกดนะคะ และมามาตราที่สาม มาตราแม่กล มาตราแม่กลก็จะมีนอหนู ยอหญิง นอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็รอจุฬานั่นเองค่ะ ส่วนมาตราสุดท้ายจะมีตัวสะกดหลายตัวแล้วเยอะที่สุดเลยนะคะก็คือมาตราแม่กดนั่นเองนะคะมาตราแม่กดก็จะมีดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตัก ถอฐานทอมโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤษีและก็สอเสือนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้และทบทวนเนื้อหากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้คุณครูชนนะคะก็ได้เตรียมแบบทดสอบและแบบฝึกหัดเพื่อให้นักเรียนได้ทดสอบความรู้ความเข้าใจกันนะคะเมื่อเด็กๆทำแบบทดสอบ และแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมส่งมาใต้ลิงก์ด้วยนะคะส่งมาให้คุณครูชน ได้ชื่นชมนักเรียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย